นะฮะเต้นเต้นหรือเปล่าฮะเนี่ย
สวัสดียามเช้าค่ะ คุณกาญจนานะคะ กลับมาติดตามตลาดเกษตรสนามเป้ากับลิลลี่และชนีวันกันอีกนะคะ วันนี้นะคะ วันศุกร์นะคะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะคะ ใครอยากจะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ อยากจะมีของฝากนะคะ วันนี้ลิลลี่ยังคงนำราชาผลไม้ทุเรียนนะคะ มานำเสนอนะคะอ่ะช่วงนี้วันนี้ไม่มีคู่หูค่ะ คุณไกด์ไม่ได้ลงมาเอาล้ำหน่อย อ่ะขอต้อนรับคุณกิติศักดิ์นะคะจริตงามนะคะสวัสดีค่ะหรือว่าคุณไผ่นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันทั้งอาทิตย์เลยคุณไผ่
ใช่ครับ
เป็นยังไง
ก็สบายดีครับช่วงนี้ยุ่งนิดหน่อยเพราะว่าออเดอร์เข้ามาเยอะมาก
อืม ออเดอร์เพียบนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย คุณไผ่นะคะ เจ้าของแบรนด์เรียนออนไลน์ by Ultimatrix นะคะ
ใช่ครับ
ก็ยังคงนำทุเรียนนะคะสามสายพันธุ์นะคะ เสิร์ฟตรงถึงบ้านให้กับคุณผู้ชมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้มีพันธุ์อะไรบ้างและขายดิบขายดีมากเนี่ยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
วันนี้มี ใช่ครับอ่าทุเรียนที่ขายดีที่สุดก็คือจะเป็นก้านยาวแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นชะนีไข่แล้วก็หมอนทองครับ
ค่ะ อ
ใช่
ื ม เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะคะ ก็ยังคงอยากจะชิมก้านยาว อย่างที่บอกนะคะ คุณไผ่นี่เป็นนักเรียนนอกจบมาจากอังกฤษ ถ้าใครติดตามเรามาตลอดนะคะ แต่ว่าอยากจะมาพัฒนานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผลไม้ที่บ้านเกิดเนี่ยส่งตรงถึงมือคุณผู้ชมนะคะ ก็เข้ามานะคะ พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการขายใช่ไหมคะคุณไผ่
ใช่ครับ
อ่ะแล้ววันนี้เนี่ยคุณไผ่นำสามสายพันธุ์มาเนี่ยนะคะแล้วพันธุ์อะไรที่อยากจะนำเสนอปอกให้คุณผู้ชมได้เห็นวันนี้เนี่ย
วันนี้อยากจะนำเสนอก้านยาวครับ
ก้านยาว
ใช่
แหมเพราะว่าคุณผู้ชมติดอกติดใจมาตลอด
ใช่ครับ
อ่ะแล้วช่วงนี้ฝนฟ้าตกเนี่ยมันจะมีผลกับทุเรียนไหม
ตอนนี้ฝนตกก็ค่อนข้างจะมีผลครับเพราะว่าเวลาฝนที่ตกมาเยอะๆเนี่ยครับจะทำให้ทุเรียนเนี่ยครับมันเขาเรียกชาวสวนจะเรียกว่าเนื้อมันคืน
ค่ะ อ๋อ
จากที่มัน ควรจะตัดได้ที่เป็นสีเหลือง
ค่ะ
ฝนตกลงมาเยอะๆมันก็จะคืนดูดต้นก็จะดูดน้ำขึ้นไปไปในผลทุเรียนทำให้เนื้อเป็นสีขาว
อืม ค่ะ อ่าแล้ววันนี้ที่เอามาโชว์ล่ะคะเป็นสายพันธุ์อะไรบ้าง
แล้วก็ ก็จะเป็นสายพันธุ์หมอนทองแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นชะนีไข่แล้วก็ตรงนี้หมอนทองครับส่วนส่วนก้านยาวเราจะปอกให้ดูกันสดๆเลยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อ่ะอ่ะปอกลองปอกดูตอนนี้ที่ดิฉันสังเกตเห็นเนี่ยหมอนทองเนี่ยสีของมันเนี่ยเวลาโดนแสงจริงๆนี่ที่คุณผู้ชมเห็นนะทางบ้านตอนนี้เนี่ยสีของหมอนทองเนี่ยอาจจะดูแบบเออไม่ได้เหลืองสุกนวลจริงๆสีสีของเขาเป็นยังไงคะคุณไผ่
ใช่ครับ สีของเขาก็คือจะค่อนข้างที่จะไม่เหลืองมากจะแบบเหลืองอ่อนๆเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าจะเป็นเอ่อสีเหลืองมากเนี่ยครับก็จะเป็นพันธุ์อื่นอย่างเช่นทุเรียนชะนีไข่แล้วก็
อืม ค่ะ อืม
พวงมณีอะไรพวกนี้ครับจะออกเป็นเหลืองสีส้มเลย
ค่ะ
แต่หมอนทองนะครับคือปกติแล้วจะจะเหลืองค่อนข้างเหลืองเรื่อๆครับไม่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 เหลืองสด
อืม อืม แล้วเนื้อมันจะมีผลไหมคะคุณไผ่คะ
ก็ความหวานของหมอนทองก็คือหวานปกติครับแต่แค่แตกต่างกันที่สีเท่านั้นเอง
อืม อ๋อ เพราะฉะนั้นสีนี่ไม่มีผลกับเรื่องของรสชาติใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อ เพราะอย่างที่เราเห็น แล้วสามสายพันธุ์ก้านยาวชะนีหมอนทองเนี่ย เอ่อ ผิวของมันมันต่างกันยังไงคะคุณไผ่ ถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยเรามองมองเห็นรู้เรื่องไหม
ผิวของเปลือกใช่ไหมครับหรือว่าของเนื้อ
ผิวของเนื้อทุเรียนอะค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญหรือว่าคลุกคลีกับทุเรียนเนี่ยครับก็
อืม
ถ้าเราเห็นภูทุเรียนวางอยู่นะครับสามภู
ค่ะ
วางเทียบกันนะครับก็จะมองสามารถมองออกได้เลยว่าอันไหนเป็นชะนีไข่อันไหนเป็นหมอนทองอันไหนเป็นก้านยาว
อ๋อ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเห็นชะนีนี่ผิวมันจะออกเป็นยังไง
เป็นสีเหลืองจำปาออกส้มๆหน่อยๆครับใช่
อยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะคะ คุณผู้ชมที่เห็นในภาพตอนนี้นะคะ สีมันจะออกจำปาส้มๆแล้วตัวลักษณะเม็ดมันก็ไม่ไม่ได้โตเนาะ เนาะใช่ไหม
เอ่อ ปกติแล้วชะนีไข่เม็ดค่อนข้างจะใหญ่กว่าหมอนทองเพราะว่าเพราะว่าเม็ดของเขาเนี่ยจะที่ที่จะค่อนข้างที่จะไม่ไม่ลีบ
อ๋อใหญ่กว่าอีกเหรอฮะ ค่ะ
มันจะเป็นเม็ดที่เขาเรียกว่าเม็ดเป็นไม่ใช่เม็ดตายแบบหมอนทองถ้าเม็ดตายแบบหมอนทองเนี่ยครับก็คือจะเม็ดลีบเนื้อจะเยอะแต่ก้าเอ่อขอโทษครับแต่ชะนีไข่เนี่ย
อืม อ่า ค่ะ
เม็ดก็จะเป็นเม็ดก็คือจะจะกลมๆค่อนข้างกลมกว่าหมอนทอง
อืม อืม
แล้วก็เนื้อก็จะบางกว่าหมอนทอง
ค่ะ
ใช่
อ่ะ ที่อยู่ในมือคุณไผ่นี่คือก้านยาวนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวคุณไผ่จะลองผ่าให้ดู ลิลลี่เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะซื้อหาไปรับประทานหรือว่าติดไม้ติดมือนะคะ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้จะไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะคะ ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า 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 หรือไม่ก็แอดเข้าไปที่โอหลาลาช้อปปิ้งนะคะ สำหรับก้านยาวราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ชะนีไข่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และหมอนทองราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อย่างที่เห็นนะ ก้านยาวแบรนด์ของเรียนออนไลน์ by Ultimatrix นี่นะคะ ราคานี่เท่ากับชะนีไข่เลยนะคะแหมทำไมถึงทำราคาได้ล่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราอยากให้ผู้บริโภคทั่วไปนะครับเข้าถึงความอร่อยของทุเรียนก้านยาวจากจังหวัดระยองเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าและนี่นี่คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือก้านยาวลักษณะของมันเป็นยังไงฮะคุณไผ่
ก็คือเนื้อค่อนข้างจะบางกว่าหมอนทองเล็กน้อยนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
เม็ดนะครับก็คือเห็นเม็ดก็จะไม่ค่อนข้างที่จะไม่ลีบก็จะเป็นเม็ดเป็นก็คือ
อ่า
สามารถที่จะงอกออกมาเป็นต้นได้ก็คือเม็ดจะใหญ่กว่าหมอนทอง
ค่ะ อ๋อ นี่ลักษณะของเม็ดเขาถูกไหมฮะก้านยาว
ใช่ ใช่ ถ้าใช่ครับถ้าเป็นหมอนทองเนี่ยเม็ดจะลีบเลยจะรีบแห้งเข้าไปเลย
อืม เดี๋ยวเราลองเอาหมอนทองมาดูสักเม็ดหนึ่งนะ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ว่าที่ลีบแห้งเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงอันนี้คือหมอนทองนะคะ
ได้ครับ
คุณผู้ชม
ใช่
เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ
คุณลิลลี่สามารถ
อ่า
อ่าเดี๋ยวผ่าให้นะครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ถือให้
อ่าได้ครับ
อ่าเดี๋ยวลิลลี่จะเป็นคนถือก้านยาวนะคะส่วนคุณไผ่เดี๋ยวจะตัดหมอนทองให้ดูนะคะลักษณะของเนื้อระหว่างก้านยาวกับหมอนทองนะคะรวมถึงเม็ดต่างกันอย่างสิ้นเชิง
เนี่ยครับ ต่างต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับเพราะว่าอ่าดูเดี๋ยวแงะเม็ดดูให้ครับ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะเม็ดของหมอนทองนี่จะลีบเนาะ
ใช่ครับโดยปกติแล้วเม็ดของหมอนทองเนี่ยจะลีบจะมีส่วนน้อยครับที่เม็ดไม่ลีบ
ค่ะ อ่า
ใช่นะครับคือเห็นความแตกต่างเลย
ค่ะแล้วรสชาติล่ะคะแตกต่างกันแค่ไหน
รสชาติก็ส่วนอ่าก้านยาวนะครับจะออกแบบมันนำหวานแต่หมอนทองนะครับจะออกแบบหวาน
อืม
แล้วก็มันค่อนข้างน้อยกว่า
ค่ะ อ่าเดี๋ยวให้ให้คุณผู้ชมได้เปรียบเทียบดูนะนี่นะคะคือที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่นะเปรียบเทียบอย่างชัดเจนถ้าชอบหมอนทองนะหมอนทองอยู่ในมือของคุณไผ่เนี่ยราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทถ้าชอบก้านยาวอยู่ในมือของลิลลี่นี่นะคะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าเป็นชะนีไข่นะคะก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะเห็นแบบนี้คุณผู้ชมท่านใดสนใจย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า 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 หรือไม่ก็สามารถที่จะแอดเข้าไปที่ ไลน์ โอลาลาช้อปปิ้งนะคะคุณไผ่วันนี้ วันสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ของคุณไผ่ที่จะนำผลิตภัณฑ์มาถึงมือคุณผู้ชมอยากบอกอะไรสำหรับคุณผู้ชมคะ
ก็อยากฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าหากท่านใดต้องการที่จะลิ้มลองเอ่อทุเรียนจากจังหวัดระยองทั้งสามสายพันธุ์นี้นะครับก็รบกวนสามารถสั่งเข้ามาได้ที่ทางโอลาลาช้อปปิ้งได้เลยครับ
อืม ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า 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 นะคะหรือไม่ก็
ใช่ครับ
add ไลน์โอลาลาช้อปปิ้งนะคะย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะก้านยาว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทชะนีไข่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทและหมอนทอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณผู้ชมคะเราสนับสนุนเถอะค่ะเขาเป็น ลูกหลานของเกษตรกรนะคะที่มาจากจังหวัดระยองนะคะและนำผลิตภัณฑ์นะคะคุณไผ่นี่คัดเองมากับมือเลยนะคะแต่ละลูกนี้ที่ตัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเลือกสรรกันมาเองเลยนะ
ก็เลือกสรรมาจากสวนตัวเองแล้วก็สวนของญาติพี่น้องด้วยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเรานะคะสนับสนุนเกษตรกรที่ไม่ได้มีพ่อค้าคนกลางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสนับสนุนลูกหลานไทยเถอะค่ะนะคะ
ขอบคุณมากครับใช่ครับ
อ่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณไผ่มากนะคะสำหรับ
ได้ครับ
อยู่กับลิลลี่มาตลอดหนึ่งสัปดาห์วันนี้คู่หูคุณไกด์ไม่ยอมลงมาเพราะนางไปฉีดวัคซีนมาโอ
<laughs> อ๋อ้
ยก็เลยยังไม่กล้าลงมาชิมทุเรียนกับลิลลี่กันนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะอย่าลืมนะคะย้ำโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า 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 หรือไม่ก็ add ไลน์โอลาลาช้อปปิ้งนะคะราคาอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะสนับสนุนลูกหลานไทยวันนี้ขอบคุณคุณไผ่มากนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะวันนี้ส่งไปที่คุณกาญจนากับคุณไก่เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ